สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลนะคะในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายน การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับ ชาวพฤษภนะคะ ในเรื่องของดวงดาวก่อนนะคะ ในเรื่องของดวงดาวอ่ะส้มมองว่า ในเรื่องของการเงินเดี๋ยวดาวศุกร์เนี่ยที่อยู่ในเรือนชะตาคุณเนี่ยครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนเขาก็จะไปอยู่ในเรือนการเงินของคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นส้มมองว่าถึงแม้ว่านะคะ ใน เรื่องของ ดาวเนี่ยจะไม่ได้เป็นเกษตรเหมือนเดิมแล้วนะคะ แต่ก็มองว่าหลายๆอย่างยังจะส่งผลดีในเรื่องเงินอยู่นะ เออนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้เลยเนี่ยช่วงที่คลิปออกเนี่ยส้มมองว่ามีดาวกระจุกอยู่ที่ราศีคุณค่อนข้างเยอะมากๆมีดาวกระจุกอยู่เยอะมากแล้วเป็นดาวที่เสริม เสริมดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในเรือนชะตาคุณอยู่แล้วว่าเยอะมาก เพราะฉะนั้นมองว่าหลายๆคนนะอาจจะมีเกณฑ์ได้เงินมรดกได้เงินก้อนในช่วงนี้ นะคะ มีเกณฑ์ได้เงินเป็นก้อนๆในช่วงนี้ เออหรืออาจจะได้โอกาสในเรื่องงานอะไรใหญ่ๆเนื่องด้วยความที่อาทิตย์นะคะอ่ะก็ยังมีอิทธิพลอยู่ยังอยู่ในเรือนชะตาคุณอยู่ในเรือนการเงินนะคะก็มองว่าอะไรดีๆในเรื่องเงินในเรื่องงานเนี่ยจะยังมาในช่วงนี้อยู่นะคะดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะ เริ่มในเรื่องของงานกันก่อน ใบแรกนะคะขึ้นไพ่อ๋อ เก้าถ้วยหัวกลับค่ะ เก้าถ้วยหัวกลับเนี่ย ส้มมองว่า มันเป็นเรื่องของการที่บางทีเนี่ยมีความคิดเป็นของตัวเองเป็นใหญ่ แล้วลืมลืมรับฟังคนรอบข้าง หรือคำพูด การใช้คำพูดนะ <laughs> ใครที่ใช้คำพูดดีส้มมองว่ามันจะดีทั้งหมดทั้งในเรื่องของงานแล้วก็ทั้งในเรื่องของการเงินด้วยจะทำให้มีโชคมากขึ้นด้วย ทั้งโชคจากการงานและการเสี่ยงโชค แต่มันมีเกณฑ์ว่าชาวพฤษภหลายคน <laughs> อาจจะนิ่งไม่ค่อยได้หรือเผลอใช้คำพูดอะไรที่ไม่ดีอันเนี้ยคือไม่ใช่แค่เฉพาะในเรื่องงานนะส้มมองว่ากับคนรอบข้างเราก็ต้องพูดดีด้วยอะ ถ้าพูดไม่ดีเงินหดจริงๆนะ อันนี้เตือนไว้ก่อนเลยนะ เออ นะคะ <laughs> ระวังคำพูดเนาะนะคะ ส่วนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานอ่ะ ส้มมองว่ามันดี เพราะว่าขึ้นไพ่ Wheel of Fortune บางคนอาจจะมีนายเก่า นะคะ นายเก่ามาชวนให้ไปทำงาน มีโอกาสที่จะ นายเก่ามาชวนให้ไปทำงานด้วยกัน หรือ เป็นการที่มีนายจ้างเก่ามาจ้างงาน เป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ย เป็นงานใหม่ แต่เป็นนายจ้างเก่าติดใจเรามาจ้างเรา อะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะ ซึ่งซึ่งส้มมองว่าค่อนข้างดีมากๆ ได้ตำแหน่งงานใหญ่ ตำแหน่งงานมีการเพิ่มสูงขึ้นเลย Wheel of Fortune นี่คือพลังงานของความโชคดีมากๆเลยนะ พลังงานใหญ่ พลังงานแห่งความโชคดี อีกอย่างหนึ่งส้มมองว่าวิสัยทัศน์ในการทำงาน ของชาวพฤษภเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ กว้างไกล ปรับคำพูดนะ <laughs> วิสัยทัศน์กว้างไกล มองอะไรได้รอบคอบมากๆและดีมาก ถ้าปรับน้ำเสียงคำพูดดีเลย บางทีเราทำงานกับคนหลายคนเนาะ แล้วส้มรู้เลยนะว่า ชาวพฤษภเวลาถ้าเกิดเราพูดอะไรไม่ดีกับใครไปอะเรากลับมากังวลเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดไปอะดีละ เราอาจจะอึดอัดที่เราไม่ได้พูดแต่เราก็ไม่ต้องกลับมากังวลใจ เนี่ย สามไม้เท้าหัวกลับอะ เออคุณกังวลใจอะเวลาที่แบบบางทีเราเผลอพูดอะไรที่แบบ มันถูกแหละ แต่มันมันทำให้คนที่เขารับฟังเขาอาจจะคิดไม่โอเค แล้วเรามากังวลใจทีหลังอะไม่พูดดีกว่า เราเลือกที่จะไม่พูดดีกว่าค่ะ มันมันดีต่อพลังงานในเรื่องเงินด้วยนะ นะคะเนาะเพราะฉะนั้น นิ่งไปก็ได้ หรือเลือกพูดในสิ่งที่ดีๆดีกว่านะคะ งานล้นมือถามว่างานเต็มมือน่ะไม่ต้องกลัวไม่มีงานทำนะ ส้มจะบอกแค่นี้เลย ชาวพฤษภนะ ส้มบอกเลย ถ้าคุณ ไม่นั่งอยู่กับที่ไม่นอนอยู่กับที่ ขยันหางาน ใครตกงานขยันหางานก็จะได้ช่วงนี้ แล้วคนที่ไม่ได้ตกงานบอกเลยงานงานมาเต็มทำงานไม่ทันด้วย งานล้น งานเต็ม งานเต็มมือ แต่คุณขยันนะ นะฮะ ขยันมาก เพราะว่า ขึ้นไพ่เจ็ดไม้เท้า อึดมาตลอด ส้มอยากจะเขียนในแคปชั่นด้วยว่าอึดถึกทนน่ะ <laughs> โคตรอึดเลย นะฮะ คุณวางระบบระเบียบในเรื่องงานได้ดีแล้ววางแผนได้ดีมากๆ แล้วก็ทุ่มเทในการงานมาก และคุณไม่ทำให้มันหนักเกินตัวด้วยนะ นะคะเพราะว่าขึ้นมาว่า The Devil มันมีนะความใจร้อนอยู่ลึกๆข้างในอ่ะ มันมี แต่ว่าพอไปถึงปลายเดือนแล้วคุณจัดการได้ดี พยายามเอาเรื่องราวร้อนๆออก แล้วก็ทำงานอย่างสม่ำเสมอผลมันออกมาดีค่ะ ไอ้ความขยันของคุณนี่มีคนอิจฉาด้วยนะ ไม่อิจฉาทำไมความขยัน จริงๆเราไม่อยากขยันใช่ป่ะ เออ เราอยากรวยง่ายๆจริงป่ะ เออ ไม่รู้จะมาขยันทำไมกับความอึดของเราเนาะ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือพูดง่ายๆว่าชาวพฤษภไม่สนใจหรอก ไม่สนใจว่าใครจะมาอิจฉาอะไรไม่สนใจอะทำงานลูกเดียว นะคะ มุ่งมั่นในการทำงานลูกเดียวต้องบอกแบบนี้เลย ทำงานเงียบๆ ออกแนวทำงานเงียบๆ อ่า ทำงานเงียบๆไปนะคะ ในเรื่องเงินส้มต้องบอกเลยนะว่า <laughs> เงินสดอะแทบไม่มีเก็บ ส้มพูดอย่างนี้เลยนะ เงินสดแทบไม่มีเก็บ สิ่งที่จะมีเข้ามาเนี่ย มันเป็นในเรื่องของมรดกหรืออสังหามากกว่า นะคะ ในเรื่องโชคบางคนอาจจะมีก็ได้นะ ถ้าพูดจาดี แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดระงับยับยั้งในเรื่องคำพูดไม่ได้ก็บอกเลยว่าไม่มีนะ <laughs> คุณอาจจะ อาจจะชวดโชคลาภไปอย่างน่าเสียดาย เพราะฉะนั้นปรับคำพูดได้นะ เนี่ยบางคนมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนหรือมรดก ส้มมองว่าเป็นเรื่องมรดกที่ดินอะไรอย่างเงี้ย หลายคนมีอยู่แล้วก็มี และสามารถยังสามารถรักษาไว้ได้หรือ มันอาจจะมีการงอกเงยจาก จากมรดกทำธุรกิจมีเงินงอกเงยขึ้นมาอันเนี้ย อ่า ได้ นะคะ มีเกณฑ์ได้รับเงินแบบว่า เป็นเงินเบี้ยประกันอะไรอย่างเงี้ย ที่เคยเก็บไว้อย่างเงี้ยค่ะ มีเกณฑ์ได้รับ นะคะ ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเลย อืม นะคะ แต่ก็มีค่าใช้จ่าย ถ้ารับมาเป็นเงินสดแล้วแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะไม่ได้เก็บเอาไปใช้ค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงใกล้ๆปลายเดือนถึงมาวางแผนในเรื่องเงิน นะคะ ถึงจะสามารถระงับยับยั้งในเรื่องการใช้เงินได้ ให้ระมัดระวัง การโดนหลอกโดนโกงโดยเฉพาะกับชาวมังกรนะคะ กับชาวมังกรนะคะ ย้ำ เพราะว่าขึ้นมาราศีเดียวเลย ที่ต้องระวังให้มากคือชาวมังกร อาจจะหวังอ่ะ คือเขาไม่ได้แสดงออกนะ เขาไม่ได้แสดงออกมากว่าเขาอยากได้เงินจากคุณนะ แต่ถ้าคุณสังเกตดูดีๆ ลึกๆ นานๆ คุณจะรู้ อ่า นะคะ นะ ป่าเขาอาจจะบอกว่าไม่ได้อยากได้อะไรหรอก แต่ลึกๆต้องการ เนาะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ระวังเอา นะคะ เงินส่วนใหญ่ก็จะได้มาจากงานนะคะ หรือเป็นทรัพย์มรดกอสังหาแบบนี้มากกว่า ซึ่ง มันก็ดีนะ ขายออกยากดี ถ้าขายง่าย ถ้าขายง่ายคุณก็ใช้เงินสดไวมาก <laughs> นะคะ ในเรื่องของ สุขภาพนะ สุขภาพให้ระวังพวกเอ่อ ของมีคม อาจจะมีเกณฑ์ฉีดยาไปทำฟันแบบนี้เป็นต้น ผ่าตัดเล็กๆ ไมเกรนนะคะ ไมเกรนนะ หรือโรคที่เกี่ยวกับสมองได้นะ พยายามอย่าเครียดมาก แล้วก็เรื่องของการเดินทางนะคะ อ่า ระมัดระวังเรื่องการเดินทางด้วยค่ะ ขับรถขับราอะไรให้ระวังใจเย็นๆนะคะ แก้เคล็ดด้วยการมีสติใจเย็นแหละ ทำบุญบริจาคเงินลงศพนะ เออ นะคะ โชคลาภนะคะ มีพอประมาณนะคะ ไม่ได้เยอะมากนะ มาจาก ชาวธนูเป็นผู้หญิง และชาวมังกร อ่า ชาวมังกร นะคะ คือส้มมองว่า เอาชาวมังกรคิดจะมาเอาเปรียบเรา แต่กลับกลายเป็นว่ามันเป็นพลังงานทดแทนว่าเลขที่เกี่ยวข้องกับเขานั่นแหละจะให้โชคเราค่ะ อืม เพราะเราไม่เคยคิดไม่ดีกับเขาไง นะคะ มันเลยมีพลังงานทดแทนมาจากเขาให้เราอะนะ เลขนำโชคได้ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งหนึ่งหก นะคะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งหก โอเค มาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้านะคะ เห็นอะไรเพิ่มเติม แนะนำอะไรกับชาวพฤษภใน ในเรื่องดีๆ ใน ในพลังงานดีๆนะคะ แนะแนวทางที่เป็นประโยชน์เนาะ ฮิวใจ นะคะ Power of Angels นะคะ คุณมีบุคคลเพศหญิงที่คอยดูแลปกป้องคุณ นะคะ ไม่รู้เป็นใคร บรรพบุรุษ แม่ซื้อ <laughs> อ้าว ไม่แน่เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง หรือเป็นคนที่มีตัวตนอยู่จริงในชีวิตคุณ เขาจะคอยดูแลปกป้องและให้คำปรึกษาคุณเวลาที่คุณมีปัญหา หรือบางทีเนี่ย เวลาคุณต้องการจะตัดสินใจ อะไรสักเรื่อง บางทีมันเกิดขึ้นในความฝัน คำตอบมันเกิดขึ้นจากความฝันก็ได้ ซึ่งนั่นก็เหมือนกับว่าเป็น higher self ของคุณ นะคะ เป็นเทวดาประจำตัวคุณ ก็อาจจะเป็นตัวคุณเนี่ยแหละ เป็นตัวคุณเองเนี่ยแหละ เป็นคุณที่มีประสบการณ์มากกว่าในตอนนี้ เออ มาบอกคุณ ประมาณนี้ก็ได้ นะคะ เป็นตัวคุณที่มีสติก็ได้ <laughs> มาบอกตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นก็อย่า อย่าก้าวผ่าน อย่าก้าวข้าม คำแนะนำคำเตือน เอ่อ ต่างๆ หรือความฝันต่างๆ เนาะ นะคะ Release นะคะ คน toxic ปล่อยออก ความรู้สึก toxic ปล่อยออก คำพูด toxic ปล่อยมันออก อย่าเอาไปพูดให้ใครฟัง ปล่อยมันเงียบๆ นะคะ เออ เอาเรื่องราวอะไรที่ไม่ดีปล่อยมัน เอาพลังงานดีๆเข้ามา พูดแต่สิ่งที่ดี คิดแต่สิ่งที่ดี แล้วเรื่องราวดีๆมันจะมาหาคุณเยอะกว่าเดิมเลย ส้มบอกเลย นะคะ Archangel Michael นะคะ อันนี้คือเทวดาไมเคิล เทวดาไมเคิลมาบอกคุณว่า อ่อนโยนแต่อย่าอ่อนแอ เข้มแข็งแต่อย่าแข็งกระด้าง เออ โดยเฉพาะคำพูดและการแสดงออกนั่นแหละ อ่อนโยนได้ แต่จิตใจคุณน่ะ เนาะ ต้องเข้มแข็ง คุณสามารถปฏิเสธคนด้วยความอ่อนโยนได้นะ คุณสามารถปฏิเสธ หรือพูดคำว่าไม่ได้ด้วยความอ่อนโยนได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องแข็งเนาะ นะคะ เออ เพราะฉะนั้นก็ให้เลือกใช้ความเข้มแข็งนี้ให้เลือกใช้ให้ถูกจังหวะ ถูกกาลเทศะแล้วมันจะดีกับคุณมาก นะคะ ใจแข็งกับการที่คนจะมาเอาเปรียบเราอย่างเงี้ย อ่า ปฏิเสธด้วยความนุ่มนวลได้ ประมาณนี้เป็นต้น นะคะ เข้มแข็งกับความขยันอย่างสม่ำเสมอ เนาะ และใช้ความอ่อนโยนกับการพูดเจรจาบุคลิกภาพแบบนี้ค่ะ มันจะดีมากๆนะคะ ขอบคุณชาวพฤษภนะคะ ขอให้ชาวพฤษภมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ